สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่างต๋อยบ้านดอนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำเจ้าเบรก ฟีโน่นะครับ เบรกหน้าปั๊มรั่วนะครับ ปั๊มนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่แท้ศูนย์นะ เป็นของ งานเทียบแท้นะครับ ก็จะลองเปลี่ยนลูกยางข้างในดูเพราะว่าตรงนี้มันรั่วนะครับ เติมน้ำมันไปใช้สักพักน้ำมันก็หมดนะครับ พอน้ำมันหมดก็เบรกไม่อยู่นะครับ กำแล้วจม ปึ๊บ ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งลูก ก็ง่ายกว่านะครับ แต่ว่าอยากลองดูว่า ถ้าซ่อมเอา นะ มันจะใช้ได้ นานไหมนะครับ เดี๋ยวมาเลื่อนเลยครับ ถอด มือเบรกออกแล้วก็เดี๋ยวหา อะไรมาจิ้มออกนะครับ ลองดูว่า ทำคาโครงทำแบบไม่ต้องถอดตัวนี้ออกเราจะทำได้ไหมนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ที่ลวดเจียปลายแหลมนะครับ เครื่องมือพิเศษ พิเศษตรงไหน ปั๊บเราก็จะเห็น เห็นหรือเปล่าครับ น่าจะไม่เห็นเนาะมันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างใน นะครับ เราก็แงะมันออกเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จิ้มมันออกมานะครับ ปั๊บเข้าให้นี่นี่นี่เอ้าบ่ออก นี่ นี่ครับกิบล็อก ทิ้งไป เพราะว่าตัวใหม่มันมีมา ติดสปริงข้างในอีก นะครับ นี่ น้ำแตกจาก นี่นะครับคือลูกสูบเราจะเปลี่ยนชุดลูกสูบเนี่ยครับ ไหนก็ ต้องเอาน้ำใส่ด้วยนะครับ รถทำสีมาใหม่ครับเดี๋ยวสีถลอกนะครับหรือสีลอกครับ ทำมาใหม่ๆเลยนี่ ใหม่ตรงไหนวะ เดี๋ยวไปหาชุด ซ่อมก่อนครับแป๊บหนึ่ง ก็ ทำความสะอาดข้างในแล้วนะครับ ได้ชุด ลูกสูบเบรกมาแล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยว ชโลมน้ำมันเบรก แล้วก็สวมเข้าไปฟึบ แล้วก็จะใส่กิ๊บล็อกก็มาลอง ไล่ลมเบรกแล้วบีบแรงๆดูว่ามันจะซึมไหมนะครับ เดี๋ยวเขาใส่ก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ ใส่แล้วนะ นะครับใส่เข้าไปแล้ว ใส่เข้าไปแล้วเติมน้ำมันเบรกแล้วแล้วก็ ใส่มือเบรกแล้วเดี๋ยวมาไล่ลม ก็ ตอนนี้เรา กำใหม่มันก็จะปูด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 ขึ้นอย่างนี้นะมีอากาศขึ้นนะครับ แป๊บเดียวนะครับแน่นแล้วครับ อืม เนี่ย ไล่ให้ฟองมันขึ้นมาจนหมดนะครับค่อยๆกำไปเรื่อยๆ พอมันเต็มแล้วเราต้องปิดฝาแล้วครับเพราะว่า มันไม่มีแหวน ไม่มี อะไรปิดอยู่ข้างในรูมัน มันจะกระเด็นออกมาข้างนอกนะครับ เราต้องปิดฝาไว้ก่อนอย่าเพิ่งขันน็อตนะครับ เผื่อได้เติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้คือแน่นแล้วครับ นี่ ทีนี้ผมก็จะกำไปเรื่อยกำเบรกไปเรื่อย แล้วก็รอดูว่า น้ำมันมันจะออกตรง ตรงลูกยางที่เราเปลี่ยนไหมตรงลูกสูบที่เราเปลี่ยนไหมนะครับ คือถ้าเป็นปั๊มแท้ติดรถน่ะซ่อมผมเคยซ่อมแล้วมันอยู่ได้นานอยู่นะครับ นานมากเลยแหละนะครับ แต่ตอนนี้เป็นปั๊ม เทียบแท้นะครับ ปั๊มเขาเปลี่ยนมาแล้ว ผมก็เลยจะลองซ่อมดู คือตัวเก่านี่เราถ้ากำเบรกอย่างนี้นะ ฟึบน้ำมันมันจะหยดลงเลยนะครับ อยู่นะถ้ามีน้ำมันแต่น้ำมันมันหยดด้วยคือมันรั่วด้วยนะครับ ไฟส่องดูนะครับ ก็ไม่ออกแล้วนะ อ้าว ถ้าอยากรู้ว่าอยู่ดีหรือไม่ดีก็วิ่งสักร้อยหนึ่งแล้วกำเบรกหน้าเต็มที่เลยครับ ถ้าล้อหลังยกคืออยู่ดีนะครับ ถ้าไม่ยกคือเบรกหน้าไม่อยู่นะครับ พูดเล่นนะครับ อย่าไปลองทำนะครับ มีโอกาสตายได้นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะประกอบนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็จะถอดตัวนี้ออก นะ เราก็ใส่ลูกยางกันฝุ่นเข้าไปแค่นั้นนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะได้กี่เดือน กี่ปี ก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ พี่น้อง สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ